สวัสดีค่ะ พบกับฝ้ายที่ช่อง Ochaya Channel ค่ะ วัน นี้ฝ้ายอยู่ที่สิงห์ปาร์คเชียงรายค่ะ
วันนี้ฝ้ายจะพาทุกคนไปเที่ยวไร่บุญรอดหรือที่เรารู้จักกันในชื่อสิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นเช็คอินยอดฮิตอีกแห่งสำหรับคนที่จะมาเชียงราย จุดเด่นก็คือรูปปั้นสิงห์สีทองขนาดใหญ่ ที่ทุกคนต้องห้ามพลาดมาถ่ายรูปกันเลยนะคะ ที่แรกก็คือสิงห์ปาร์คคาเฟ่นั่นเอง นอกจากบรรยากาศที่น่านั่งแล้ว ทุกเมนูภายในร้านสิงห์ปาร์คคาเฟ่ยังขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยด้วยนะคะทุกคน และเดินเข้ามาเราจะเจอกับร้านบุญรอดฟาร์ม ซึ่งเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาสินค้าทางการเกษตร เน้นเกษตรแบบผสมผสาน รักษาสมดุลธรรมชาติ เพื่อให้สามารถอยู่กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ ทางสิงห์ปาร์คยังมีการนำขวดพลาสติกเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเป็นเส้นใย ใช้กระบวนการลดการใช้น้ำได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถมาหาซื้อกันได้ที่บุญรอดฟาร์มแห่งนี้เลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ฝ้ายจะพาทุกคนไปเที่ยวในไร่กัน ตามฝ้ายมาเลย ภายในไร่บุญรอดปลูกพืชทำการเกษตรหลากหลายชนิด เช่น
พุทราไต้หวัน สตรอเบอรี่ มัลเบอรี่ ยางพารา ฟักทองยักษ์ ผักผลไม้เมืองหนาว ข้าวบาร์เลย์ และฟาร์มปศุสัตว์
เยอะมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ที่ฝ้ายชอบมากที่สุดก็คือสวนดอกไม้นั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆสวยๆอย่างพวกเราจริงๆเลยนะคะ หลังจากถ่ายรูปกันมาเหนื่อยๆแล้ว ฝ้ายกำลังจะพาทุกคนไปชิมชากันที่ร้านชาไทยค่ะ ไปชมวิวบรรยากาศรอบๆร้านสวยมากๆจริงๆค่ะทุกคน รับรองเพื่อนๆที่มาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ได้เวลาอาหารคาวแล้วค่ะทุกคน ฝ้ายจะพาทุกคนมาทานอาหารกันที่ร้านภูพิลม บรรยากาศดีมาก ใครมาเที่ยวสิงห์ปาร์คแล้วไม่ควรพลาดเลยนะคะ อาหารรสชาติอร่อยถูกปาก ฝ้าย confirm แน่นอนค่ะ อิ่มท้องกันแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะ ฝ้ายจะพาทุกคนไปทำบุญไหว้พระกัน ถึงแล้วค่ะทุกคน วัดล่องเสือเต้นตั้งอยู่ที่ชุมชนล่องเสือเต้น อยู่ไม่ไกลจากสิงห์ปาร์คเลยนะคะทุกคน ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่อุโบสถสีน้ำเงิน ภายในมีพระประธานและจิตรกรรมฝาผนังสวยสดงดงามมากจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไฮไลท์ที่สำคัญในวันนี้อีกหนึ่งที่นั่นก็คือ วัดล่องขุนนั่นเองค่ะ และทุกคนก็อย่าลืมมาทานโอชยะกันด้วยนะคะ และนี่คือบรรยากาศยามเย็นที่สิงห์ปาร์คค่ะ วันนี้ฝ้ายสนุกมากเลยค่ะทุกคน ต้องขอขอบคุณสิงห์ปาร์คที่ทำให้ฝ้ายได้มากินอาหารอร่อยๆ ถ่ายรูปสวยๆ ดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบนี้ เพื่อนๆที่กำลัง plan เที่ยวสิ้นปีนี้กันอยู่ เชียงรายเป็นอีกหนึ่งที่ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะคะ วันนี้ฝ้ายขอตัวไปก่อน อี พี หน้า Ochaya Channel จะพาทุกคนไปที่ไหน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ